เบรกออกไหมลูกลื้อลื้อยื้อไว้ได้นะ พอได้อยู่นะ หนูขอหนูขอ มากี่โล ประมาณไงประมาณสามสิบได้สามสิบได้นะตึงมือนะตึง แย่ ปัด ใช่
นี่อ้วน สวยครับ
อรุณสวัสดิ์ยามเช้า วันนี้ที่ชะอำฟิชชิ่ง เมื่อคืนเราพักกันที่นี่นะคะ เช้ามาก็มาต่อกันกับที่นี่อีกสักนิดนึง เราก็มาดูกันค่ะวันนี้เงียบ
อืม
เออมันมันเป็นวันหยุดต่อเนื่องก็จริงนะ แต่คือคนไม่ได้หยุดเหมือนเหมือนเราไง
ใช่
อืม บางคนเขาไม่ได้หยุดเหมือนกัน ก็ แต่ก็ห้องพักก็มีคนบ้างค่ะ มีลูกค้าบ้าง เช้ามารอทานอาหารเช้าก็ ลงไม้ก่อนเลยสองไม้สองไม้ ข้าวเวลาปลาก็ขึ้นฮุบน้ำดีค่ะ ทุ่นเดินทุ่นเดิน <laughs> เดินเดินเดินไปเดินไปเดินไป ค่ะ เดี๋ยวเรามารอทานอาหารเช้ากันค่ะ ไม่แน่หรอกอาจจะสว่าง ไม้แรกนะ ดูดิ ไม้แรก นึกว่าจะไม่นี่นะแต่เอ้ยสวายสนุกสนุก ไม่ตื้อมาก
ใช่ใช่ใช่เราก็กะ สนุกไปแหละตอนเช้าเช้าสวายนะ
เออ แต่ยังว่าคนมันเงียบเลย อ๋อเตรียมสวิงอ่ะ
เออโอ้เอาผ่านเพราะเหรอผ่านได้ไงวะ
สว่างก็ไม่ได้สู้เยอะขนาดนี้ปะวะ ไอ้สว่างมันก็ไม่ตื้อขนาดนี้ปะวะ
สวิง
อลิซาเบธแม่งทวงแชมป์คืนเว้ยอลิซาเบธเขากลับมาแล้วครับ เขากลับมาทวงตำแหน่งเขาคืนครับ โอ้ย
ธรรมดา อุ้ยหางเริ่มเลย
เออเอาไฟใหญ่อยู่
อยากเริ่มเลย โอ้โห
โอ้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 
ไม่รุดไม่รุดติดคีบแล้วเจ๊เล่นอะไรแต่เช้าวะเนี่ย
ยี่สิบโล
ยี่สิบหาอะไรล่ะมันเต็มสวิง
สวิงจะแหกไหมนะ
ยี่สิบหาอะไรเจ๊มึงมาดู
เช้าเช้ายังไม่ได้
เจ๊มึงยี่สิบเหรอ
โอ้ยหัวเราเลย
ยี่สิบเหรอ
โอ้ยคุณดูว่าตัวเล็ก โอ้ย นึกว่าเล็ก แต่เช้าเลยกู กูก็อัดก็เหมือนปลาเล็กเลย ไม้แรก
โอ้โห ชะอำหนักหนัก เฮ้ยนะ สวยเจ๊
ไม้แรกของวันนี้เลย
เออ ไปปล่อยครับ
ปล่อยไง
ของบ้านเลย
ตีเปี้ยใช่ไหม ตีเปี้ยตีแม่งตรงนี้แหละหลุดหลุดมือหลุดมือ แล้วไง ไม้แรกโดนเลยค่ะเปิดมาสวยวันนี้ กลับบ้านเลยแล้วค่ะ เออรอข้าวก่อนข้าวเพิ่งมาส่ง ตีไปก็กินนะเก็บคันเถอะกินข้าวก่อน อย่าเปิดเบรกหวาน
ต้องต่อหลีด หนัก
เออหนักดิ แล้วนั่งทำนึกว่าต่อแล้วนะเนี่ย
ต่อเดี๋ยวเดี๋ยว ต่อเลย หนึ่งแต้ม ต้องตีเหมือนเจ๊
เดี๋ยว นี่หมายเด็ดครับ อืมใจเย็น ข้าวเครื่องไม่ได้กินเลยขนมปังไม่หมดแผ่นสักทีฮะ วันอาทิตย์ก็บอกว่าเฮ้ยกินข้าวก่อนอย่าเพิ่งเล่นไอ้นี่ก็ติดเล่นห่วงเล่นกาแฟเย็นหมดแล้ว อืม ปล่อยสวายวิ่งอะเราอะ ปิดเบรกเลยเด้ ปล่อยสวายวิ่งอะเราอะดูเด้ ขับตัวไง
เล่นดีจ้า
นี่ธรรมดาหรอก เรียกอะไรนะน้ำเช้าน้ำเช้าหัวรุ่งหัวรุ่ง
หัวลุ่งที่ชะอำ ฟิชชิ่ง
อืม ฟ้าสางที่ชะอำ <laughs> ข้าวปลาไม่ได้กินนะ <laughs> ทุนมาก่อนละ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ จะมีไซส์ไหม นี่แหละต้องมามาอย่างนี้มาซ้ำ
รู้แล้วไง
อืมตัวที่สองค่ะ ข้าวปลาไม่ทันได้กิน ที่ที่สองก็มา
สุดยอด
เบรกออกไหมลูกหรือหรือยื้อไว้ได้นะพอได้อยู่นะ นี่หนูขอหนูขอค่ะ
ผมมาไปทำคลิปอ่ะ ไม่ไม่มีเวลาไปเข้าไปอะไรหรอกผมอ่ะ บึกน้อย
เก่ง น้องยิ้มแล้วก็ เอฟ ซี เราคนหนึ่งเหมือนกันนะคะ ถ้ามาเจอเขาก็จะอยู่ที่บ่อชะอำเนี่ยโดนโดนบึกโดนบึก น้องยิ้มน้องยิ้มประมาณกี่โล ประมาณไงประมาณสามสิบได้สามสิบได้นะตึงมือนะตึงนะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ว่าเขาจะได้กี่โล ติดตกเองตีเองนะปั้นเองตกเองตีเองทุกอย่างเลยค่ะเก่งมาก ออกอีกแล้วครับออกอีกแล้วครับ วันนี้บึกค่อนข้างกินดีเลยค่ะ อากาศอุ่นๆนะไม่เย็น อันนี้ใช้ลายกี่เมตรแล้วเนี่ย สองเมตรก็โดนบึกนะ ส่วนข้างๆก็เป็นน้องโอมนะ โอ้ยได้ไซส์อยู่แหละ
ว้าว
ได้แล้ว โอ้ยตัวใหญ่อ้วน หนึ่งสองอุ้ย ยังไงล่ะ ไซส์สวยเลย สุดยอดเลยอ่ะ เต็มสวิงอ่ะ สวย สุดยอดสวยงาม โอเค
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ ขอต้อนรับเข้าสู่
ครอบครัวติดบ่อ
ว้าววันนี้ก็เป็น คลิปชะอำฟิชชิ่งปาร์คอีกแล้วครับ
อืม
เมื่อไหร่ที่มีวันหยุดนะ
อืม
เราก็นึกถึงที่นี่แหละครับ
ถ้าวันวันหยุดยาวนะ
ใช
นี่มาถึงก็โดนไปแล้วค่ะ
่
เอ่อบึกสอง
บึกสองตัว
สองตัวแล้วไซส์สวยๆเลย
เจ๊ไม้แรกผมอ่าตีไปไม้ที่สอง
อืมตอนนั้นสว่างยังไม่ตื่นไง
ใช่สวายยังไม่ตื่น
พอหลังจากนั้นปุ๊บ
สวายล้วนๆเลย <laughs> เฮ้ยแต่ก็มันแต่ก็มัน
แต่ได้สนุกกันอ่ะนี่แล้วเมื่อเมื่อกี้เมื่อกี้บนในคลิปก็มีน้องยิ้มนี่พี่เอกก็ได้อยู่
ครับน้องยิ้ม อืมใช่ใช่ใช่
เออแกเป็น ลูกค้าประจำอยู่ที่นี่
ครับ
เวลาเรามาเราก็จะแชทหาแก
แล้วก็เป็น เออสนุกสนานกันนะประมาณนี้เราก็กลับละ
มาสนุกกันเออ น่าจะสองสามโมงอ่ะ
สองสามโมงแล้วเหรอ
ได้ไม่ไม่ประมาณนั้นเลย
<laughs> เออประมาณนั้นประมาณนั้น
เออก็เข้าหาดเย็นหน่อยไม่เป็นไร
ครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราเป็นกำลังใจด้วยนะครับ
อืมสินค้าเราก็มีค่ะมีหัวเชื้อ
อ่า หัวเชื้อครอบครัวติดบ่อครับผม
นุ่งนิ่งนุ่งนิ่งนุ่งนิ่งแล้วก็มีเสื้อนะสั่งซื้อได้ทาง Shopee
อ๋อ มีเสื้อครับผมสั่งสิ โอ้ Shopee เลยเหรอ
เออหรือแฟนเพจ
หรือว่าแฟนเพจก็ได้ครับผม
ครอบครัวติดต่อค่ะ
ครับ
ไปเดี๋ยวไปดูกันต่อวันนี้จะ
ติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับ
ไซส์สวยๆสักกี่ตัว
แห้วอ่ะไม่แห้วแล้ว
ไม่เอาแล้วมา
แต่จะดูว่าใจขนาดไหนพี่เป็นไกด์อยู่ที่นี่เปล่าพี่
เปล่าครับมาบ่อยครับ
มาบอก <laughs> โอ้โหดูไซส์เป็นไง
อ้วนอ้วน
สวยครับ นี่พี่เอกเราพี่เอกเรา สวยเลย
สวัสดีครับ
ครับผม ช่วง พบปะ เอฟ ซี
อันนี้นัด เอฟ ซี มาตกปลา
ซีซี ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ลงได้นะไม่ได้แอบใครมานะ <laughs> โอเค ได้ได้โอเคนะเจ๊นะก็มาเจอกันก็มาทักทายกันนะ
ใช่ใช่ใช่เออ
เอฟ ซีครับผม
คือทั้งบ่อนี้แบบ เอฟ ซี หมดเลยมั้งเนี่ย
ใช่ใช่ใช่วันนี้นัดกันมารวมตัว meeting meeting
เพราะวันนี้นัดกันมาไงเรื่องของเรื่องคือ ใช่เรื่องของเรื่องคือนัดกันมา
อืม
เราไม่ได้มาบ่อยๆไง
ใช่ใช่ใช่ก็มาเจอกัน
เวลาเรามาก็ลองทักทักพี่เขา
ใช่ใช่ใช่เอฟซี
ระว่าง
กันทั้งนั้นเลย นั่นก็โดน <laughs>
มันเที่ยว
นู่นก็โดน สุดยอดติดตามกันครับนี่เรามาดูน้องอมงัดกันดีกว่า เอฟ ซี เอฟ ซี หืมดูทาง หืมหืม
ลงละแก๊ส
หืม ยอด เนี่ยน้องโอมนะเมื่อเช้าน้องยิ้มโอ้โหอ้วนตับเลย อ้วนตับเลย ยอดครับ สวยสวย เป็นไงลงหลังดีไหม โอ้โหไปติดตามกัน
เดี๋ยวรออาหารฟรี อันนี้อันนี้อันนี้ เอฟ ซี เขาบอกว่าถ้าเขาพาเมียมาได้เพราะดูคลิปเรานะเลี้ยงข้าวเราหนึ่งมื้อ วันนี้เขามาแล้วเขาว่าเดี๋ยวเรามีข้าวฟรีกิน
ใครวะใครวะเดี๋ยวพาไป
ดูคลิปเราแล้วพาแฟนมาตกปลาด้วยได้
ใช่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 ได้แล้วได้แล้ว
ตอนตอนนี้มาตกบ่อยแล้วมาทุกอาทิตย์กับแฟนอ่ะ
ครับ ครับดีใจด้วย
เอาโตโยต้า
อ่า
เอาฮอนด้า
เอาไปเลยคอน
เอาฮอนด้า เออ ลายลึกก็แล้ว ลายตื้นก็แล้ว
นั่นยังหนีกันไม่พ้น
ตีไกลก็แล้วตีใกล้ก็แล้ว
<laughs> ขอบคุณ เอฟ ซี ด้วยนะครับ
แต่วันนี้สวายกินไซส์ใหญ่นะ
อืมอืม
สังเกตว่าวันนี้สวายส่วนมากก็จะไซส์ สามสี่ห้าขึ้นไปเลย
ใช่ใช่
ก็ก็เหนื่อยอ่ะแต่กำลังได้อ่ะเออ
นะ อืมโอเคสักพักเดี๋ยวเราก็
กินดีกว่า
เออสักพักเดี๋ยวเราก็กลับละ
เออเออเนี่ยนะ
เดี๋ยวลองติดตามอีกสักนิดนึงอีกสัก
เนี่ยหมดถัง
ชั่วโมงอืม
อืม
โอเค ไป เดี๋ยวพาไปเที่ยวทะเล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 
ได้ได้
ว้าว
รีแลกซ์มาก
เออ
ตึงแล้วตึง
หน้า
หลังกูเนี่ย จะเล่นทำไม นี่ก็ประมาณสามโมงแล้วค่ะ เอ่อไม้สุดท้ายแล้วค่ะ วันนี้สวายกินดุมาก แล้วเราก็ค่อนข้างเหนื่อยด้วย เดี๋ยวเราไปทะเลกันดีกว่า
สู้ต่อไปคากิชิ
หมดทางแล้วไปละชามฟิชชิ่งไม่ไหวละ
โอเคมันมากครับผม
เออ
ไป
ไปเจอกันที่ทะเลดีกว่า
เจอที่เลย
ไปไงอะ
วาร์ปดิครับ ระดับครอบครัวติดบ่อแล้วต้องวาร์ป
เอาไปหนึ่งสองสาม
มาถึงแล้ว
วันนี้เราอยู่ที่
รับลมรีสอร์ทหาด
หาดเจ้าสำราญนะ
ว้าว
บรรยากาศดี
เออ
พักผ่อนจริงแล้วอันนี้พักผ่อนจริงๆนะทะเลห้องพักกันดีกว่า
ไป
ขนาดเล็กแล้วอ่ะ สายจัด แถวนี้มีรูปู มีทั่วไปแหละ
น้ำใสดีนะ
ใช่น้ำใสมาก ท้องฟ้าก็สวย
อืม ลุยอะไรอ่ะ
สระว่ายน้ำด้วย <laughs> ประมาณนี้ครับ ห้องแบบน่ารักน่ารัก โอเค ฮะห้องน้ำเป็นไงเจ๊ โอ้โห พาไปดูข้างบนดีกว่า นี่ก็จะมีร้านแบบนี้ให้ด้วยอยู่ข้างบน
อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะ วันนี้แดดแรงมากตั้งแต่เช้าเจ็ดโมง มา ทานอาหารกันเสร็จก็ ไปเดินเล่น ทะเลกัน ว่าน้ำใส น้ำใสแต่แดดเลย เราอยู่หาดเจ้าสำราญนะคะเนี่ย น้ำที่หาดเจ้าสำราญ อืม
นี่การอาบน้ำช้าง
<laughs> เรามีบริการอาบน้ำช้าง <laughs> ให้ล้างทราย
อาบน้ำช้างนะครับ
วันนี้เราก็เมื่อกี้เช็คเอาเรียบร้อยละ
ใช่ครับจากรับลมรีสอร์ท
เออ เออ วันนี้เราก็มาทานข้าวก่อนค่ะเข้ากรุงเทพ
อ่า ใช่ครับ อ่าที่หน้าหน้ารีสอร์ทนั่นแหละเดินมาอีกนิดนึงประมาณสักสองร้อยเมตร
เออ ครัวปริยานะ
อ่าโคปรียา
เออ เดี๋ยวเรามา
ที่นี่ก็ที่นี่ก็จะขึ้นชื่อเรื่องของใบชะครามน้ำพริก
ใช่ใช่ใช่มาก็ต้องกินนะ
เออ
เออ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าไปชักคามเป็นยังไง
เออ
เออ
นะ
มันเป็นเมนูยังไง นี่เรียกร้องมากเลยอ่ะ มานี่ต้องกินใช่ป่ะ มันเป็นยังไง
มันอร่อย
เหมือนสาหร่ายไหมก็ขายนะ เออ เดี๋ยวเรามาดู
เออ
รอเมนูก่อน นี่คืออะไรคะ
ใบชะครามราดกะทิใส่น้ำพริก กะปิ
นี่นะ เมนูเป็นอย่างนี้ เป็นใบชะครามน้ำพริกกะปิอะไรอย่างเงี้ยนะ
อันนั้นแหละ พ่อพ่อชิม
แต่อร่อย อร่อย อร่อย เมนูต่อมาค่ะ ก็แกงส้ม
ใบชะคราม
กุ้งใบชะคราม แล้วก็
ยำไข่ปลา
เรียวเซียวนะ เม็ดใหญ่มาก
มันแบบ ลูกชิ้นอ่ะ
เออ เม็ดใหญ่มาก ไอ้อุ้มลองชิม หนึ่งเม็ดเด้ สองเม็ดเลยเหรอ
อืม
เป็นไงเป๊ะป่ะ
สดสดสด
สดสดใช่ไหมคะอันนี้เขาเป็น tester นักชิมไข่ปลาเรียวเซียว หรือไข่ปลาริวกิว เขาจะรู้เลยว่าสดใหม่ หรือมันอันมันฟีดมา เขาเป็นเซียนค่ะ มาทานข้าวกันดีกว่าค่ะ เขาจะมีขายเป็นเซตนะคะ คือใบชะคราม แกงส้ม แล้วก็ปลา
ปลาหมอ
แดดเดียวนะทอดอย่างนี้
อืม
เซตละสามร้อยบาท อย่างเด็ดอะบอกเลย เซตนี้ก็เด็ดแล้วอะ
ตอนนี้พอละสามวัน
เออ นะ อร่อยดี อร่อยเออ
อร่อยครับ แนะนำเลยครับ
อืม หลังจากกินอาหารเสร็จแล้วนะ
ครับผม
กลับบ้านแล้
กลับบ้านแล
ว้
ว
สำหรับคลิปนี้ก็ อิ่มอร่อยพักผ่อนจริงๆด้วย
ครับ ใช่
แล้วก็มีตกปงตกปลา มีงานนะเออ
ครับผม ได้งานได้งาน
อะไรไงเฮ้ย อย่าเสนอดิเหนอไหมวะ
เอ้ย คนเพชรบุร
<laughs> คนเพชรีเนี่ยพอเข้าเมืองเพชรแล้วมันจะต้องเหน่อใช่ป่ะ
มันต้องเป็น มันต้องเป็น
เออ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 ได้ได้ไงใครก็ชอบนะคะฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ไป subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ
ครับผมขอบคุณ
พบกันใหม่คลิปหน้า
ใช่คร
บ๊ายบัาย
บ กลับกรุงเทพแล้ว